ง่ายๆ สไตล์ เอ็กซ์ เท็น ใหม่นะครับ วันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอครับในการทดสอบคุณภาพเสียงนะครับ ไมค์สายนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เซเว่น นะครับนะฮะเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าแปด นะฮะตรงนี้ ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมกำลังพูดอยู่กับไมค์สาย เอ็กซ์ เอ็ม เซเว่น นะ ต่อผ่านระบบบันทึกเสียงนะครับ ตัว Audio Interface ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เห็นคุณภาพนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างไมค์สายเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม เซเว่น ตัวนี้แล้วก็ เอส เอ็ม ห้าแปด ตัวนี้นะครับนะครับ ลองดูว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตัวไมค์สาย เอ็ม เซเว่น เนี่ยเราก็ตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ คุณภาพให้มีความใกล้เคียง ให้มีมวลหนาแล้วกันนะครับ มวลหนานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้เสียงปลายซิปความละเอียดนะครับ มีความละเอียดที่สามารถนำไปใช้ในงานแบบระดับใหญ่ๆได้นะครับ ในราคาแค่พันต้นๆนะนะครับ เทียบกับตัว เอส เอ็ม ห้าแปด ซึ่งเป็นไมค์ที่ได้รับความนิยมใช้งานกันทุกๆวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเสียงธรรมดาก่อนนะ อันนี้คือเสียงจาก เอ็ม เซเว่น นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะฮะ ทีนี้ผมจะ ทดสอบกับตัวเสียงของ Shure นะ โดยปรับ gain ให้เท่ากัน เดี๋ยวผมดึง gain ขึ้น อ่ะ ให้เท่ากัน นะครับ ปรับ gain ให้เท่ากันเลยนะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับของเสียง ของเจ้าตัว Shure เอส เอ็ม ห้าแปด ตัวนี้นะครับ ทดสอบเสียงนะครับ ทดสอบเสียงจาก เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ก็คือเสียงจากตัว เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ ที่ผมดึง gain ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไรครับ ทดสอบเสียงจาก เอ็ม เอ็ม เซเว่น เอ็กซ์ เอ็ม เซเว่น นะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ก็คือเสียงจาก เอ็ม เอ็ม เซเว่น นะครับ นี่นะฮะ ในกำลัง gain ที่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ คุณภาพเสียงนะครับ โดยการเปรียบเทียบกับ เวลาใช้งานกับตัว Audio Interface นะครับ ที่ เสียบไปแล้วก็ปรับ gain ให้ประมาณเดียวกันนะครับนะฮะ คุณภาพเสียงก็นะครับ อย่างที่ทุกๆคนเห็นนะครับนะครับ นี่คือเสียงจาก Shure นะครับ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ โอเคครับนะครับ ผมจะลดเสียงของ Shure ลงนะครับ โอเคนะครับนะเพื่อจะได้เสียงจาก เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เซเว่น นะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ร้องเพลงให้ฟัง สักบทเพลงนะครับ ผมก็จะปรับเป็นโหมดที่มีเอฟเฟกต์ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้เสียง ของเราที่มันไม่ดีเนี่ยให้ดีนะ โอเค ลองเซิร์ฟสั้นๆแล้วกันนะ นานๆเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้นานสักแค่ไหน เช็คทดสอบนะฮะอันนี้ก็เป็น คุณภาพนะครับเวลานำไปร้องกับคาราโอเกะนะนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจก็ฝากไปติดตามนะครับทางเพจ X สิบ ไมค์นะครับที่เราพยายามนะครับสร้างไมค์ทั้งไมค์ลอยไมค์สายคุณภาพนะนะครับออกสู่ตลาดในราคาย่อมเยานะครับให้ได้คุณภาพเสียงระดับสากลเลยนะครับก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับใต้คลิปนะครับก็จะมีที่อยู่ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ